สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ Bitcoin นะครับ กับการมองว่า จบขาขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แล้วผมจะเริ่ม short ตอนไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังโฟกัส buy อยู่เลยนะครับ ซึ่งกราฟนี้นะครับเป็นกราฟใหญ่ของเดือนนะครับ บวกกับ indicator Smi นะครับ ซึ่ง Smi เนี่ยนะครับอยู่ในทรงของ Overbought นะครับ ในจุดสูงสุดแหละนะจุดที่ มีการลงทุนแบบเต็มเหนี่ยวนะครับ นะผมจะวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ การมองว่าจบรอบยังไงนะครับ ในปี 2017 10 16 17 เนี่ยเป็นปีที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว หลังจากที่ปี 2008 จนถึง 2012 เนี่ย มันเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจหลาย ๆ อย่างทำให้ไอ้ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยมันลงแรงนะครับ แล้วหลัง ๆ มามันฟื้นตัวมันก็เลยวิ่งขึ้นมาจนถึงปี 2017 อ่ะนะครับ overbought เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนเข้า halving นะครับ ก่อนเข้า halving นะพอมาถึง halving เนี่ยมันก็ยังวิ่งต่ออีกนะครับ อยู่ในช่วง overbought นะครับ แล้วพอมันตัด 40 ลงนะครับ ก็กลายเป็นขาลงไปเลยนะครับนะอันนี้นะครับเป็นของเดือนนะครับ แล้วปี 2020 ถึง 21 เนี่ย ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นขาขึ้นใช่ไหม แต่จริงๆแล้วนะมันขึ้นแบบผิดปกตินะครับ ปี 2020 ถึง 21 เนี่ย จริง ๆ มันควรจะเป็นขาลงได้แล้ว เพราะว่าจุดสูงสุดมันอยู่ที่แถบ B ก็คือตรงกลางเนี่ย 2016 เนี่ย ข้างวงสีแดงเนี่ย เราจะเห็นว่า 2016 มันชี้ไปที่จุดสูงสุด นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ชี้ว่าจะเป็นขาลงไปจนถึง 2023 แต่ทำไมมันขึ้นนะครับนี่ ถ้าเราไปศึกษาย้อนหลัง เราจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดวิกฤตหลังจากปี 2017 10เอ้ย16 เนี่ย มันขึ้นมาสูงสุด 17 เสร็จ แล้วมันก็ลงมาเสร็จเนี่ย ไม่ใช่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่จุดที่ตารางเขาชี้ให้ลงทุน เพราะมันเป็นช่วงที่ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนไม่ค่อยดีนะครับนะพอมันชี้ลงไปถึงปี 2023 เนี่ย ตรงเนี้ยเขาบอกให้ลงทุน ถ้าลงทุนตั้งแต่ 2023 ได้กำไรมากเลยนะครับ แต่สาเหตุที่มันขึ้น ทั้งที่ตารางเขาชี้ว่าไม่สมควรลงทุนนะครับ มันขึ้นมาจากเฟดนะครับ อัตราแรงก็คือพิมพ์เงินนะครับนะเป็นการขึ้นแบบผิดปกตินะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นเกิดวิกฤต นะครับ โควิดนะครับ สงครามการค้านะครับเลยทำให้เนี่ย มันเลยขึ้นผิดปกตินะครับ แต่มันก็ชัดเจนในเรื่องของ SMI นะครับ SMI ไม่ได้ overbought ตั้งแต่แรกนะครับ เข้า halving มาก็ยัง เข้า halving มาวันแรกก็ยังไม่ overbought นะครับ SMI อยู่ประมาณ-11เลยนะครับแต่พอเข้า halving มาได้ 2-3 เดือนนะครับเริ่มมาแตะ overbought ละ นะครับ แล้วพอมาถึงจุดสูงสุดเนี่ย ก็ยังไม่ ค่า SMI เนี่ยอยู่แถว 90 แต่ราคาเนี่ยยังไม่ถึงจุดสูงสุดเลยนะครับ นะ ราคายังไม่ถึงจุดสูงสุดพอราคาถึงจุดสูงสุดเนี่ย SMI กับ ลดลงต่ำลงนะครับอันนี้เป็นสัญญาณ Divergence ที่ชัดเจนมากในตอนนั้น นะครับก็มีการเทลงมานะครับเทลงมาเสร็จเนี่ย ค่า SMI ดันหลุด 40 ลงนะครับด้านล่างเนี่ยนะหลุด 40 ลงพอหลุด 40 ลงเสร็จเนี่ย ไอ้แท่งเดือนเนี่ยมันก็มาอยู่ในจุดต่ำเพราะว่ามันลงจาก 64,000 เนี่ยมาเหลือ 28,000 เยอะไหมเยอะนะครับเยอะมาก นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็ยังเกิดข่าวดีๆมาปลุกปั่นตลาดอีกนะครับทำให้ Bitcoin เนี่ยนะครับวิ่งขึ้นทำจุดสูงสุดที่ 69,000 ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับโดยมียอดเก่าเป็น 64,000 นะครับ นะยอดปี 20 เป็น 64,000 ยอดปี 21 เป็น 69,000 แล้วค่า SMI ไม่ทะลุ 40 เกิดสัญญาณ Divergence หลวงนะครับ เกิดสัญญาณ Divergence หลวงเอาคราวนี้ของจริงแบบชัดเจนนี่คือปีที่ชัดเจนที่สุดนะครับ แต่มันต่างนะครับมันต่างกันกับไอปี 2024-25 นะครับซึ่ง 2024 เนี่ย ไอ SMI เนี่ยมัน overbought ตั้งแต่ขึ้น 30,000 25,000 ทะลุ 20,000 ขึ้นมาเนี่ย นะครับ overbought แล้วนะครับเนื่องจากมีการ ลงทุนกับ Bitcoin เยอะมาก มีการเก็บเงียบของสถาบันหรืออาจจะเป็นการเก็บเงียบของพวก นักลงทุนรายใหญ่ซึ่งเราไม่รู้ซึ่งมันเป็นตามจิตวิทยาของ ไม่ว่าจะเป็น Wall Street หรือ วัฏจักร4นะครับที่อยู่ในข้อ1นะครับ นะเป็นการเก็บของเงียบจริงๆนะครับ SMI เดือนอยู่ในโซน Overbought นะครับมาอยู่เป็นปีเลยนะครับ การที่จะมองว่ามันตัด 40 ลงตรงนี้เนี่ย มันอาจจะจบรอบเหมือนช่วงปี 2017 ก็เป็นไปได้นะถ้าเกิดมันตัดลงแต่ถ้ามันยังไม่ตัดลงหรือตัดลงเนี่ย แต่ยังเด้งอยู่เนี่ยยังมองว่ามันยังไม่หมดฤทธิ์ เพราะว่ามันไม่ได้มีสัญญาณนะเดี๋ยวจะไปดูสัญญาณให้นะครับ จะไปดูสัญญาณให้เพราะว่า ในทุกๆครั้งที่มันลงยาวเนี่ยมันจะต้องเกิดข่าวไม่ดีในตลาดสัญญาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจ ตัวเลขอะไรต่างๆอะนะ มันจะต้องมาก่อนมันถึงจะได้ลงขนาดนั้นนะครับตอนนี้ยังไม่มีมีแต่เรื่องดีๆรออยู่นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นการยกเลิก QT นะครับ มีโอกาสลุ้นดอกเบี้ยในธันวาเอานะครับ มีโอกาสลุ้นว่าเฟดอาจจะพิมพ์เงินอีกเอามีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ยังรออยู่นะครับซึ่งการพิมพ์เงินเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นไปได้ยากเพราะมันยังไม่วิกฤตนะครับแต่เฟดว่าคลังก็ได้มีการ ซื้อพันธบัตรคืนไปนะครับนะ มีการซื้อพันธบัตรคืนไปแล้วมีแผนซื้อถึง 38,000 ล้านดอลลาร์ นะครับซึ่งเหมือนเป็นการพิมพ์เงินทางอ้อมไปแล้วอ่ะอันนี้มันไม่ได้บวกกับไอ้ หุ้นหรืออะไรต่างๆแต่มันจะบวกกับคริปโตโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าคริปโตเนี่ยเป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะครับนะพอ ค่าเงินมันเป็นอย่างนี้นะครับมันก็ต้องหาผลตอบแทนที่ดูดี นะครับก็ไปดูที่ time frame week แล้วกันนะว่าสัญญาณตรงไหนที่ผมจะมองว่ามันลงนะครับ เราก็จะย้อนไปในเมื่อปี 2425 เนี่ยมันเหมือนปี 2007 เราก็ย้อนไปดู 2017 นะ 2020 21 เนี่ยไม่อาจเพราะว่า 1 นะครับ มันเกิดการพิมพ์เงินแล้วก็มีการขึ้นด้วยการผิดปกติอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยอยู่จุดสูงสุดRSI SMI กับราคา all time high เนี่ยมันตรงกับไอ้ week ที่เกิด overbought นะครับในจุดสูงสุดนะครับมันเคลียร์ลงมาพร้อมกัน ลงมาจนถึงจุดต่ำสุด oversold ก็ดีดกลับขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุด overbought อีกรอบหนึ่งอันนี้ตรงกับ SMI นะครับของฝั่งปี 2011 นะครับนี่ก็อยู่สูงทั้งคู่นะครับเมื่อย้อนกลับมาดูปี 2017 นะครับ ปี 2017 เนี่ย เดี๋ยวนะ ปี 2017 เนี่ยค่า SMI ของ week เนี่ย ฝืนแล้วฝืนอีกตามกับ ไอ้ตาม ค่า SMI 2017 เนี่ยนะครับ วิ่งสูงนะครับตามค่า SMI เดือนนะครับ week กับเดือนวิ่งตามกันมาในจุด overbought เท่ากัน ลงก็ลงพร้อมกันนะครับ นะซึ่งการที่ผมจะมองว่าจบขาลงเนี่ยจบขาขึ้นแล้วเริ่ม short นะครับ มันจะต้องอยู่ในทรงนี้เท่านั้นนะครับก็คือในจุด overbought ทั้งคู่นะครับถ้ามีป้ายไฟนะสองดวงนะครับ week กับเดือนจะต้องอยู่ในสถานะที่ overbought ทั้งคู่ ส่วนตอนนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ย week อยู่ oversold ราคาก็อยู่ในกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางของ Parallel Channel ก็คือ 50% นะครับ ถึงมันจะหลุดไปได้มันก็ไปได้ไม่ไกลนะครับ ไม่ใช่สัญญาณที่จะมองว่ามันจบนะครับ นะในมุมมองผมนะ ก็คือมันอยู่ที่มุมมองคำว่าย้อนแย้งอยู่เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้เรายังอยู่ในจุดที่ ยังโฟกัส buy ได้อยู่นะครับนะจนกว่าค่า SMI Week เนี่ยจะกลับขึ้นมา overbought แบบรวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่แถว 100,000 ราคาพุ่งรวดเร็วเหลือเกินนะครับ ไปถึง150,000 new high new high เสร็จค่า overbought ขึ้นมาแตะแค่ 40 นั่นก็เท่ากับว่าค่า SMI ต่ำลงแท่งสูงขึ้น สัญญาณ Divergence มา SMI เดือนก็อยู่ในจุดที่กำลังจะตัด 40 ลงนะครับ โอ้ย อีนี่ กูวิเคราะห์มึงก็ซ้ำมัดอยู่ฮะ นะครับ แล้วก็โทษทีนะ หมามันเกรียนนะครับ แล้วก็ จุดสำคัญนะครับมาลิ ลืมหมดเลย นะผมมาอยู่ ในฟาร์มหมา แล้วก็หมา มันเกาดังนะครับ แล้วก็ เอาง่ายๆอะถ้าถึงสัญญาณตรงนั้นนะครับผมไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับผมจะโผล่ออกมา นะครับผมจะโผล่ออกมาเตือน เพื่อนๆแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่สัญญาณที่เราจะมองว่าเอาง่ายๆแต่คือมันไม่ชัดเจนอ่ะ มันไม่ชัดเจนมันไม่ได้อยู่ในจุดสูงอย่างเช่นป้ายนี้นะครับ กับป้ายนี้นะครับ มันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับเลยทำให้ ในตลาดเนี่ยไม่ได้โฟกัสว่ามันจะลงนะครับ แล้วก็เมื่อเราไปวัดดูพฤติกรรมตลาดในตอนนี้คือเอาคอยเนี่ยเขายังอยู่ในจุดโล ยังไม่ได้ วิ่งขึ้นวันละ 100-200% หรือโตมาทั้งปีถึง 5-6,000% 10,000% ยังไม่มีสัญญาณนั้นเลย นะครับ โดยเฉพาะ Ethereum ก็ยังไม่มีสัญญาณที่จะ all time high เหมือน BTC นะครับ คือเราจะมองว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในเพจหนึ่งนะเฟสหนึ่งไม่ใช่เพจหนึ่ง เฟสหนึ่งนะครับเราก็อยู่ในเฟสหนึ่งนั่นก็คือ BTC ปั๊ม แล้วเริ่มไปต่อไม่ไหวอันนั้นคือมุมมองไม่ใช่มองว่าจบรอบคือเริ่มไปต่อไม่ไหวดูเหมือนมันฝืดลง ตลาดมันฝืดลงเฟสที่2ในมุมมอง Wall Street นะครับหรือเอ้ยมันไม่ใช่ Wall Street หรือเปล่าวะ มันเป็นมุมมองของพฤติกรรมอ่ะ พฤติกรรมวัฏจักรสี่ของการลงทุนไม่ใช่เฟสของ Wall Street นะ เป็นวัฏจักรของการลงทุนในคริปโตแล้วกันนะ เวลาที่ BTC เนี่ย มันขึ้นไปยังจุดสูงสุดเช่น120,000อย่างเงี้ย แล้วมันไปต่อไม่ค่อยไหวนะ ตลาดเหมือนว่าอยากจะจบรอบ อันนี้อันตรายเลยทำให้การต่อยอดของ BTC เนี่ยต้องขยับไปที่ Ethereum กระแสจะต้องกลับมาที่ Ethereum เพื่อดึงตลาดต่อ นั่นก็คือ Ethereum New High Ethereum แรงกว่า BTC ดึงดูดตลาดนักลงทุนเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้ตรงนี้จะต้องเกิด New High นะครับ ไอ้นี่ก็คือ BTC Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็จะย้ายมาลงทุนใน Ethereum เพื่อดึงตลาดต่อ แล้ว Bitcoin ก็จะขึ้นตาม Ethereum ไปเหมือนกันนะครับ แต่ไปช้ากว่า Ethereum นั่นก็จะเป็นเฟสที่2นะครับ และ Altcoin ก็จะขึ้นตามไปแต่ไม่แรงมากเท่าไหร่ก็คือไปอยู่เหมือนกันนะครับ จะไปแรงจนช่วงปลายตรงที่ Ethereum ขึ้นหนักๆนะครับ Altcoin ก็จะตามขึ้นมาโดยเฉพาะพวกคู่ pair พวกนี้นะครับ ก็จะตามขึ้นมานะครับนะนั่นก็คือเฟส3เฟส4ละเฟส4ก็จะเป็นพวก meme coin นะครับ ตามขึ้นมาอีกทีนึง ซึ่งตอนนี้นะครับดูเหมือนตลาดเนี่ยมันเกิน halving มาถึง 18 เดือนนะครับ แล้วทุกอย่างมัน reset ตรงที่ 18 เดือนพอดีนะ18 เดือนชาวบ้านเขาบอกมันจบรอบ แต่พฤติกรรมของราคานะครับเฟส1เฟส2เฟส3เนี่ย มันมาช้ามากนะครับ ทำให้เราทำยังไงได้ เราก็คงต้องวัดรอมันต่อไปนะ ครับ คือเราจะมองว่ามันจบรอบมันก็ใช่อะตามสถิติมันจบรอบจริงอะของ Bitcoin เพราะมันเกิน 18 เดือนใช่ไหมนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างมันมาช้ากว่ากันนะ เราก็ต้องรอดูมันหน่อย ถึงมันจะผิดทางเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากเราจะแบบมองว่าเราตามเสียเวลา เราอาจจะได้เห็น altcoin season แต่ถ้าเราไม่ตามเสียเวลา เรา short ตรงนี้เราก็อาจจะได้เปรียบตลาดเงี้ย มันก็แล้วแต่แต่ละมุมมองของแต่ละคนนะ ครับ ใครรอแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะครับ รอดูเนาะคุ้นๆนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปเจอกันเย็นๆนี้นะครับ คลิปสำคัญ